สำหรับธาตุกัมมันตรังสีนั้นก็จะมีระยะเวลาการสลายตัวตั้งแต่วินาทีไปจนถึงล้านล้านปีเลยนะคะ ซึ่งระยะเวลาการสลายตัวนั้นก็จะเป็นไปตามครึ่งชีวิตหรือ half life ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับครึ่งชีวิตในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ในส่วนของเวลาครึ่งชีวิตนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงระยะเวลาที่ธาตุแต่ละธาตุใช้ในการสลายตัวลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าธาตุนั้นนะคะ เริ่มต้นจะมีปริมาณเท่าใดก็ตาม แต่เมื่อเวลาผ่านไปเท่ากับเวลาครึ่งชีวิต ธาตุก็จะมีจำนวนลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นค่ะ ดังภาพที่เห็นนะคะ ในกราฟ ภาพซ้ายมือก่อนนะคะ ในส่วนของภาพซ้ายมือจะเห็นได้ว่าเป็นกราฟการสลายตัวครึ่งชีวิต โดยเมื่อเริ่มต้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเรามีปริมาณธาตุเริ่มต้นเป็น A0 เมื่อเวลาผ่านไปเท่ากับเวลาครึ่งชีวิต ธาตุก็จะลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง และลดลงเหลือครึ่งของครึ่งของครึ่งไปเรื่อยๆ ก็จะได้กราฟเป็นกราฟ exponential นั่นเองค่ะ แต่เมื่อเราจะเอาค่ามาวิเคราะห์ผลนะคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นตรงให้ได้ดังภาพขวามือหรือภาพขอไข่ก่อน โดยการ take log เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้กราฟเป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเป็นลบ k หรือลบแลมดา ซึ่งก็คือค่าคงที่การสลายตัวหรืออัตราการสลายตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งในการคำนวณครึ่งชีวิตหรือ half life นั้นนะคะ ก็จะมีสมการที่เกี่ยวข้องดังที่เห็น 3 สมการนี้ สมการแรกนะคะ t เท่ากับ nt ใหญ่ เมื่อ t เล็กก็คือระยะเวลาทั้งหมดในการสลายตัว n คือจำนวนเท่า t ใหญ่คือครึ่งชีวิต ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าธาตุ A นะคะ มีระยะเวลาครึ่งชีวิต 3 ปี เมื่อสลายตัวไป 5 เท่า แสดงว่าจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการสลายตัวก็คือ 15 ปีนั่นเองค่ะ ส่วนสมการที่ 2 นะคะ ก็คือ 1 ส่วน 2 กำลัง n เท่ากับ n ส่วน n 0 โดย n เล็กนะคะ ก็คือจำนวนเท่า คล้ายๆกับสมการแรกนะคะ ส่วน n ใหญ่นะคะ ก็คือธาตุที่เหลือ n 0นะคะ ก็คือธาตุเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ส่วนสมการที่ 3 นะคะ ก็จะได้ว่า t เท่ากับ 0.693 ส่วนแลมดา ซึ่ง t ก็คือระยะเวลาครึ่งชีวิตนะคะ ส่วนแลมดาก็คือค่าคงที่ของการสลายตัวนั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ 3 สมการนี้ในการคำนวณหาค่าครึ่งชีวิตของธาตุได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างตารางครึ่งชีวิตของธาตุกัมมันตรังสีบางชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโพโลเนียม 214 ก็จะมีครึ่งชีวิตอยู่ที่ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 วินาที ต่างจากยูเรเนียม 238 นะคะ ซึ่งมีครึ่งชีวิตอยู่ที่ 4.5 คูณ 10 ยกกำลัง 9 ปี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าครึ่งชีวิตของธาตุแต่ละชนิดนั้นมีครึ่งชีวิตไม่เท่ากันนะคะ บางชนิดจะสลายตัวเร็วมากในช่วงวินาที บางชนิดใช้เวลาถึงล้านล้านปีในการสลายตัวถึงจะลดลงเหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ซึ่งการสลายตัวของธาตุนั้นก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาครึ่งชีวิต ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่นความดันอุณหภูมิ ตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นกับปัจจัยเหล่านี้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างการคำนวณเกี่ยวกับครึ่งชีวิตกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 แอคทิเนียม 99 สลายตัวโดยปล่อยรังสีแกมมา และมีครึ่งชีวิต 360 นาที ดังนั้นค่านิตของการสลายตัวจะมีค่าเท่าใด ค่ะ อันดับแรกเรามาหาครึ่งชีวิตกันก่อนนะคะ จริงๆใช้ 360 นาทีไปเลยก็ได้ แต่หน่วยของการสลายตัวก็จะออกมาเป็นต่อนาที หรือเราจะแปลงให้เป็นวินาทีก็ได้ โดยการนำ 360 คูณกับ 60 วินาที ก็จะได้ออกมาเป็น 21,600 วินาทีค่ะ จากสมการครึ่งชีวิตเท่ากับ 0.693 ส่วน t เราสามารถย้ายข้างนะคะ ก็จะได้ว่าแลมดาหรือค่านิตการสลายตัวก็จะเท่ากับ 0.693 ส่วน t ค่ะ แทนค่าครึ่งชีวิตซึ่งก็คือ 21,600 ลงไป ก็จะได้ค่านิตการสลายตัวหรือแลมดานะคะ เป็น 3.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ต่อวินาทีนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ไอโอดีน 131 มีครึ่งชีวิต 8 วัน มีจำนวน 1 กรัม จะใช้เวลานานเท่าไหร่จึงจะเหลือ 0.125 กรัม ตัวแปรที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเราทราบค่าครึ่งชีวิต 8 วันใช้แทนด้วยตัว T ใหญ่ มีจำนวนเริ่มต้นหรือ N0 เป็น 1 กรัม มีจำนวนที่เหลือก็คือจำนวน n เป็น 0.125 กรัม เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สมการนี้ก่อนได้เลยค่ะ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ n ส่วน n0 เมื่อแทนค่านะคะ 1 ส่วน 2 ยกกำลัง n จำนวนเท่าเนี่ยเราไม่ทราบเราติดเอาไว้ก่อนนะคะ ก็จะเท่ากับ จำนวนที่เหลือก็คือ 0.125 หารด้วยจำนวนตั้งต้นก็คือหาร 1 เราสามารถทำ 0.125 หาร 1 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ โดยการนำ 0.125 ทอนทั้งข้างบนและข้างล่าง ก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน8นะคะ ซึ่ง 8 เราสามารถทำเป็น 2 ยกกำลังได้ 8 ก็จะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 3 เมื่อเทียบกับฝั่งซ้ายมือนะคะ เราก็จะได้ n มีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไปแทนในสูตร n เท่ากับ t เล็กส่วน t ใหญ่ ก็จะสามารถหาระยะเวลาทั้งหมดได้ค่ะ ซึ่ง n จำนวนเท่าหาไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ 3 นะคะ ครึ่งชีวิตมีค่าเป็น 8 นำ 8 ที่หารอยู่ไปคูณกับ 3 ก็จะได้ระยะเวลาทั้งหมด อันนี้จริงๆต้องเป็น t เล็กนะคะ ขอโทษทีนะคะ ก็จะได้เวลา t เล็ก หรือระยะเวลาทั้งหมดเป็น 24 วันค่ะ เพราะฉะนั้นไอโอดีน 131 ก็จะใช้เวลาทั้งหมดในการสลายตัว 24 วันนั่นเองค่ะ สำหรับข้อ 3 นะคะ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ธาตุกัมมันตรังสีที่มีครึ่งชีวิต 30 ปี จึงจะมีปริมาณเหลือเพียง10%ของของเดิม ถ้าใช้คำว่าร้อยละ นั่นหมายความว่าแสดงว่าเริ่มต้นเราจะเปรียบเทียบว่ามีธาตุกัมมันตรังสีอยู่ 100 และเหลือเพียง10%ก็คือปัจจุบันเหลือธาตุที่เหลือเพียง 10 นะคะ จาก1ส่วน2กำลัง n เท่ากับ n ส่วน n 0 ตรงนี้นะคะ เราจะติด n เล็กเอาไว้ก่อน เสร็จแล้วแทนค่าถ้าเทียบเป็นร้อยละแสดงว่าจำนวนธาตุเหลือเพียง10% n ใหญ่ก็จะมีค่าเป็น 10 เทียบกับธาตุเริ่มต้นเป็นร้อยละ n 0ก็จะเป็น 100 10ส่วน100นะคะ สามารถทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือ1ส่วน10 เพราะฉะนั้น1ส่วน2กำลัง n มีค่าเป็น1ส่วน10 กับเศษกับส่วน2กำลัง n จึงมีค่าเป็น 10 10 ไม่สามารถทำเป็น2ยกกำลัง3ยกกำลัง4มันไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเขาถ้าข้อไหนก็ตามที่ทำเป็น2ยกกำลังได้ไม่ลงตัว ก็จะมีการใช้วิธีการเทคล็อกเข้าไปทั้งสองข้างของสมการค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเทคล็อกเข้าไปทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ก็จะได้ว่าล็อก2ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับล็อก10นะคะ ล็อก2ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ n ล็อก2ล็อก10มีค่าเป็น1ล็อก2ก็แทนเป็น 0.3013 0 หา n เราก็ย้าย 0.3010 ที่คูณอยู่ ย้ายไปหาร 1 ก็จะได้ n ออกมาเป็น 3.32 เท่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้เวลานานเท่าไหร่ คือหาค่า t เล็ก ก็แทนค่าในสูตรเดิมนะคะ จะได้ว่าจำนวนเท่าก็จะเกิดจากเวลาทั้งหมดหารครึ่งชีวิต จำนวนเท่าเมื่อกี้หาได้ 3.32 เท่ากับระยะเวลาทั้งหมด t เล็ก หารด้วยครึ่งชีวิตที่โจทย์ให้มา ก็คือ 30 ปี หลังจากนั้นก็นำ 30 ปีที่หารอยู่ย้ายไปคูณ ก็จะได้ระยะเวลาทั้งหมดออกมาเป็น 99.6 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็คือใช้ระยะเวลาทั้งหมด 99.6 ปีนั่นเองค่ะ เป็นไงคะสำหรับตัวอย่างไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ถือว่าง่ายมาก ซึ่งจากตัวอย่างทั้งหมดนี้ก็มีความรู้ที่เราจำเป็นต้องเพิ่มเติมดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยเรามาดูค่าลอการิทึมที่จำเป็นต้องใช้ในการคำนวณค่าครึ่งชีวิตกันก่อน บรรทัดแรกเลยนะคะ ก็คือล็อกผลบวกจะมีค่าเท่ากับล็อกผลคูณ บรรทัดที่2นะคะ ล็อกผลหารจะมีค่าเท่ากับล็อกลบล็อก ส่วนบรรทัดที่3นะคะ ล็อก m กำลัง p ก็ย้ายเลขชี้กำลังที่อยู่ข้างบนมาไว้ข้างหน้า ก็จะมีค่าเท่ากับ p log m ค่ะ ซึ่งล็อกที่จำเป็นต้องใช้นะคะบ่อยๆ ก็จะมีล็อก1มีค่าเท่ากับ0 ล็อก2มีค่าเท่ากับ 0.3010 ล็อก3มีค่าเท่ากับ 0.477 ล็อก5เท่ากับ 0.699 หรือประมาณ 0.7 ล็อก7เท่ากับ 0.845 และล็อก10เท่ากับ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้นจากความรู้ที่เราดูมาทั้งหมดนะคะ ทุกคนสามารถลองทำวิเคราะห์โจทย์เกี่ยวกับครึ่งชีวิตนะคะ ดังนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์คำถามเกี่ยวกับครึ่งชีวิตกันนะคะ อันนี้คือฝากไว้ให้ทุกคนลองทำนะคะ มาดู 3 ข้อแรกค่ะ ทุกคนลองดูโจทย์ 3 ข้อนี้นะคะ แล้วก็ลองทำดูว่าสามารถทำได้หรือไม่ และอีก 3 ข้อต่อมาค่ะ ข้อ 4 5 6 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจำนวน n ที่ไม่ลงตัวนะคะ อยากให้ทุกคนลองทำดู เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามฝากโจทย์ปัญหาไว้ 6 ข้อนะคะ ให้ทุกคนลองได้ทำถือว่าเป็นโจทย์ข้อที่ไม่ยาก แต่ถ้าทุกคนทำได้ ก็ถือว่าทุกคนมีความรู้ที่ถูกต้องและโอเคแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากความรู้เกี่ยวกับครึ่งชีวิตในส่วนตรงนี้ไว้ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Channel YouTube AJ POR ของเรานะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ